กลายเป็นภาพที่สร้างความผิดหวังให้กับบรรดานักท่องเที่ยวและชาวฮ่องกงไม่แพ้กันนะคะ เมื่อหนึ่งในผลงานศิลปะเป็ดยักษ์เป่าลมสีเหลือง เกิดลมแฟบลงไปค่ะ หลังจากเพิ่งถูกปล่อยลงอ่าว Victoria Harbour เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง โดยหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะมาชมเจ้าเป็ดคู่อย่างคุณเบล ชุติมาวรพันธ์ค่ะ
Big duck. You can see
เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี นะคะ ว่าตั้งใจจะพาน้องสาวที่ชอบเจ้าเป็ดเหลืองตัวนี้มาก อย่างทั้งเสื้อทั้งกระเป๋านี่พิมพ์เจ้าเป็ดตัวนี้เอาไว้หมดนะคะ รู้เลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่นอน มาคราวที่แล้วเนี่ยก็เจอเจ้าเป็ดตัวแฟบอยู่กลางน้ำ มาหนที่สองหนนี้ก็ตั้งใจจะมาถ่ายรูปก็อยากจะมาแก้มือ ก็แฟบอีกแล้วนะคะ น้องสาวก็เลยเศร้ามากเลย ด้านคริสตินแทมค่ะ ชาวฮ่องกงก็บอกเหมือนกันเลยว่าเคยดูเป็ดตัวนี้เมื่อการจัดแสดงครั้งแรกเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว วันนี้ก็เลยตั้งใจพาลูกสาวมาดู อย่างไรก็ตามเธอก็บอกว่าไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ เพราะว่าลูกสาวของเธอยังคงแฮปปี้ดีอยู่นะคะ เป็ดยักษ์เป่าลมสีเหลืองโดดเด่นกลางทะเลฮ่องกง คือผลงานศิลปะจัดวางของศิลปินชาวดัชค่ะ ฟลอเรนทีน ฮอฟแมน ซึ่งเคยถูกจัดแสดงในอ่าว Victoria Harbour ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม แล้วก็เพิ่งถูกเพิ่มมาเป็นเป็ดคู่ค่ะ นำกลับมาจัดแสดงอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งการเพิ่มเป็นเป็ดคู่นอกจากศิลปินต้องการสื่อถึงความร่วมไม้ร่วมมือของผู้คนในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ยังแฝงนัยยะถึงความเป็นสิริมงคลแบบจีนๆด้วยนะคะ ที่เป็ดคู่ก็หมายถึงโชคดีแบบทวีคูณอีกด้วยค่ะ